เนี่ยถ้าเชื่อแม่แล้วไม่ต้องทำอย่างนี้ ให้เขียนเอา สิ่งที่ตนร่วมสุข ไม่มาแม่จำมาอีก เอารีบทำรีบมอบโชค อนุชิตพงศ์สุรา ไม่อยู่ มา ภูมินโพสุระ ไม่อยู่ อ่ามันรถติดไงแม่รถติดอยู่แถวหลักสี่ นางชริยาสุดารักษ์ค่ะ ไม่อยู่ โดนแน่โดนแน่ สามินีสุขประกอบ หมอหกไม่อยู่ สุชานาผิวเด็ก ไม่อยู่ แย่มากแย่มาก แม่ด่าพวกมันนะลูกด่าแทน วิภารัตน์เจิญประโคน โอ้เขามาอ๋อวิภารัตน์มาใช่ไหมโอ้ ปรบมือให้วิภารัตน์หน่อยได้รางวัลชิ้นใหญ่ของแม่แดงมีกี่ชิ้นสองชิ้นแม่จะมอบเลยเหรอ อ่า จิรวัฒน์ปรีชา มหกมิกกี้ มันไปแบกโต๊ะหนักเมื่อวานมาไม่ได้ ไม่ได้อ่ะเอาชิ้นเดียวมาหนูไปทางโน้นลูกคุณแม่แดงอยู่ทางโน้นอันนี้คุณแม่ดำลูก อันนั้นแดงอันนี้ดำลูก red red teacher อันนี้ black teacher ลูกค้างเหงื่อลูกออกเหมือนแม่ไหม แม่เต้นแรงหรือเปล่า ลูกเต้นเปล่าอ่ะคุณแม่จับมาให้หมดเลย เพราะว่าของคุณครูมีห้าสิบชิ้นเราต้องเร่งรีบก่อนที่เราจะเริ่มแพรวาซ่อนกลิ่น มาอยู่อ่ะแพรวาอยู่ ปรบมือให้แพรวาหน่อยลูก Congratulations ไหนเราพูดแบบแม่สิ Congratulations หนึ่งสองสาม Congratulations อ่าเป็นตัวแทนแสดงความยินดีเขาเลยต้องพูดว่า Congratulations
Congratulations.
Congrat
Congratulations. Congratulations.
อ่า congratulations ปรบมือของพระคุณแม่แดงค่ะ ต่อไป ท่านรองวิมลศักดิ์เดี๋ยวรอต่อจากผอค่ะท่านประธานใหญ่ <laughs> อ่ะตอนนี้คุณครูคนไหนอยากจะมามอบมาจับเลยมีไหมคะ หิวข้าวไหมลูก เอาอย่างนี้แม่จะปล่อยบุคคลดังต่อไปนี้ ไปกินข้าวก่อนเขาเลย คือ คนที่ไม่ใส่กางเกงในลูก ไปกินข้าวเลยลูกใครไม่ได้ใส่กางเกงในมาลูกไปกินข้าวเลยลูก แล้วรีบเข้ามา Nobody Nobody เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวแม่จะให้ รางวัลสำหรับคนที่ คิดว่า ตัวเองแต่งกายมามีสีมากกว่าเจ็ดสีมา ยืนข้างหน้าเลยลูก สีมากกว่าเจ็ดสี How many color do you have? ใครที่ว่าตัวเองมีมาก ใส่เสื้อสีมากกว่าเจ็ดสี One มายืนด้านซ้ายมือแม่เสมอนะ Two Three เตรียมรางวัลให้ด้วยน้องสม Four แม่นับหนึ่งถึงห้าก็แล้วนะ ไม่มีเหรอคะ ไอ้ตัวน้อยน้อยมาลูกมาลูกมาเลยนี่หามาลูกขึ้นมาไม่ต้องเอากระเป๋ามา ใครคิดว่าตัวเองมีมากกว่านี้ มีสีอะไรบ้างลูกในเสื้อลูก
Green, yellow, red, white, black.
ไหนตรงไหน black ไหนกางเกงในหรือเปล่าลูก มันบอกไว้มันบอกมี black แน่นี่แม่ไม่เชื่อว่ามี black แล้วตัวเองอ่าน black ไหน brown brown ชี้ brown อ่า อันนี้ brown brown สีอะไร สีน้ำตาลนะลูกแต่ยังไงแม่ก็ยังไม่เห็น black อ่ะต้องถอดกางเกงในลูก อ้าวไปรับรางวัลกับคุณครูพิญญาวีคุณครูสวยๆตรงนั้นเลยลูกอ่าไปเลยลูกสีได้แล้ว ใครคิดว่าตัวเรามีอวัยวะส่วนใดที่ยาวที่สุดในโรงเรียน How long are you? ใครคิดว่าตัวเรามีส่วนใดที่ยาวที่สุด ไม่กล้าออกมามาให้แม่พูดอะไร ผมยาวที่สุดก็ได้ ใช่ไหมลูกคอยาวที่สุดก็ได้ แขนยาวที่สุดก็ได้ ศอกยาว ลูกชายบอกอะไรครับ หางยาวป้า แม่เจอคนที่จะมาท้าพิสูจน์แล้ว มา มาลูกใครหางยาวเมื่อกี้ได้มา ไม่เมื่อกี้ลูกพูดว่าหางยาวไง อ่าใครสองคนเอางี้สองคนนี้มาเปรียบเทียบกัน มาลูกลุกขึ้นมา เร็วสอง